สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวบ้านสวน วันนี้เรา จะมาทำกับข้าวกันค่ะ ทำซุปหน่อไม้ แบบบ้านๆเลยอาหารอีสาน ควันขโมงเลยใช้ ฟืนค่ะ นี่คือหน่อไม้ที่เรา เตรียมนะคะ เราจะเอามาต้ม ต้มกับ น้ำย่านาง แล้วก็มีข้าวเบือ น้ำปลาร้า เราจะมาต้มให้มันสุกก่อน เราใช้เป็น หน่อไม้เผาค่ะ หน่อไม้เป็นหน่อไม้เลี้ยงน้อง ที่ทางบ้านสวนเราปลูกเอง เราทำไว้นานละ เผาแล้วก็เอามาเสี้ยนเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ เราจะมารวน ให้ทุกอย่างสุก แล้วค่อย เอามา ปรุงอีกทีหนึ่งนะคะ เราจะมีใส่งา แล้วก็ข้าวคั่วพริกขั่ว นะคะ ที่เรา รวนจนสุกแล้วนะคะ ใส่น้ำยะนางข้าวเบือ น้ำปลาร้า นี่คือเครื่องปรุง ข้าวคั่วพริกขั่ว งาดำ คั่วป่นเรียบร้อย ถั่วลิสงป่น ส่วนนี่คือ ใบกุ้ยช่าย เราใส่ใบกุ้ยช่าย แทนต้นหอม ใบกุ้ยช่ายกับ สะระแหน่สองอย่างนะคะ เราจะมาปรุงทุกอย่าง คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ ถั่วป่น ข้าวคั่ว พริก พริกจะไม่ใส่เยอะ หน่อไม้มันร้อน ไม่ต้องการเผ็ด แล้วก็ นี่ งาดำป่น ใบกุ้ยช่าย ขาดไม่ได้ผงนัว ทุกอย่างจะคลุกเคล้าให้เข้ากัน แต่รสชาติ เราปรุงตั้งแต่ตอนเราแกง ใส่น้ำยานางแล้ว ใส่ข้าวเบื่อ เพิ่มความ เหนียว ไม่ใส่น้ำเยอะ อร่อย โอเคครับเพื่อนๆ